บ่รู้ว่ะ เฮาได้เขียนหัวข้อบ่นี่
เขียน
เอ้า บ่ได้เขียนเลย
บ่เขียน มันขึ้นไลฟ์ยัง
ขึ้นแล้ว
เออ บ่เขียนบ่ได้ บ่เป็นหยัง
ครับพี่น้องครับ มื้อนี้ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนุยชายหล่าแชนแนลนะครับพี่น้อง ผมมาไลฟ์สดให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนะครับนี่ ว่าสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 5 นะครับ บึงกาฬบริคำไซครับ ว่าเพิ่นเฮ็ดฮอดไสละ นี่ครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับพี่น้องนี่ ฝั่งลาว โอ้ มือสั่น ตอนนี้นะครับ ผมยังบ่ถนัดเรื่องอันการไลฟ์สดนะครับนี่ เดี๋ยวผมจะลองซูมให้เบิ่ง บ่รู้ว่ะ ซูมตัวใดล่ะ
เลื่อน
หึ
ขยาย ขยาย 2 นิ้ว
ขยายนี่บ่ เออ โอ้ นี่ โอ้ ภาพจะสั่นเว้ยอาจ
สั่น มันไลฟ์สด
ไลฟ์สดภาพเลยสั่นเนาะ ตอนนี้เพิ่นขึงได้สามเส้นแล้วครับนี่ พี่น้อง บ่ได้เอาขากล้องมานำเนาะ ตอนนี้จุดที่ผมอยู่นี่ก็อยู่บ้านดอนยมนะครับ นั่งริมฝั่งนะครับพี่น้องนี่ เบิ่งนำกันครับ เบิ่งว่าเพิ่นเฮ็ดฮอดไสแล้วนี่ เห็นบ่ครับ เส้นขาวๆ ฮะ น่าจะเป็นสลิงที่เพิ่น โอ้ อยากสั่นครับพี่น้อง บ่ไหว บ่ไหวเด้นี่ คนเบิ่งสิตาลายเลย สวัสดีครับ นี่นะครับ น่าจะจ้างสาวมาจักคนหนึ่งเนาะ อาศัยให้เขาเจ้าเบิ่งภาพ ตัวสะพานไปนำ พาผู้สาวไปนำ <laughs> นี่ครับ ต้นแรกครับนี่พี่น้อง ต้นแรกนะ มาจากฝั่งไทยนะครับ ที่เพิ่นเฮ็ดนะครับ ผมว่าใกล้สิจอดกันแล้วครับนะ ระยะประมาณ กะจากสายตาผมนะครับนี่ ประมาณ 20 เมตรครับ เดี๋ยวมันเทออกไป เพราะว่าเพิ่นเทได้ข้างละ 4 เมตรนะครับ ต้นหนึ่งนะครับ ออกข้างนี้ 4 เมตร ออกข้างนี้ 4 เมตรนะครับ เดือนหนึ่งจะได้ 8 เมตรพอดี ข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนะครับพี่น้อง น้ำแห้งแล้วเนาะครับ โอ้ ครับ แม่นครับ น้ำแห้งแล้วครับนี่ เดี๋ยวน้ำแห้งอีกครับ พอดีเลยครับ ย่างข้ามลาว <laughs> ครับพี่น้องเอ้ย บ่สบาย หากะเซานี่ ไปหาหมอ ต่อมทอนซิลอักเสบ บ่ค่อยมีเวลามาหาสะพานเลย นี่ละมาให้เบิ่งเลยพี่น้องนี่ แต่ว่าภาพอยากสั่นนะครับเด้อ พ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณนะครับสำหรับคนที่เข้ามาเบิ่งนะครับ ฝากกดแชร์กดไลค์นะครับ กดซับสไครบ์นะครับ เป็นกำลังใจให้ เดินทางมาประมาณ 45 โลฮอดบ่อาจ
26 เขียน 50 กว่าโล 53
จากบ้านผมมานี่ประมาณ 53 โลครับ จากทีมงาน เดี๋ยวผมจะซูมมาให้เบิ่งด้วยครับ นี่เสาต้นนี่ ภาพก็อยากสั่นนะครับพี่น้อง โอ้ย ขาวๆ น่าจะเป็นผ้านะ ผมนึกว่าคน ยางออกหลายบ่ครับ โอ้ ยางมันออกหลาย มันต้องได้พักสองมื้อครับ จะได้ไปกรีดอีก ถ้าไปกรีดอีกมันจะบ่มีน้ำยางไหลออกมาเลยครับ เดี๋ยวถ้าให้มันดูดขึ้นมาจากฮากมันก่อนนะ แล้วค่อยไปกรีดนะครับพี่น้อง ช่วงนี้ก็เริ่มออกแล้วครับ อากาศเริ่มเปลี่ยน สวัสดีครับ
64 โล จากบ้านเฮามา
64 บ่ จับเบิ่งเลย อ๋อ มาพ่อแม่พี่น้อง เข้ามาคุยกัน ผมบ่เคยไลฟ์สดจักเทื่อนะครับนี่ ของยูทูบนี่ มื้อนี้อากาศมันเย็นดีครับนี่ นั่งอยู่ใต้ฮ่มไม้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาไลฟ์สดให้เบิ่งนะครับ เบิ่งกับเบิ่งภาพไปนำกันแล้วครับ พุ้นละครับ สะพานแล้วพุ้นละ ผมจะพาพ่อแม่พี่น้องข้ามไป ไปแบบถูกกฎหมายนะครับ เฮ็ดบอกเฮ็ดใบไปดีๆ เดี๋ยวผมจะพาไปเที่ยว ไปแบบงูๆ ปลาๆ เลยนะครับ อะไรบ่ฮู้ก็ถามคนเอา <laughs> ได้ขึ้นไปหินรถไฟบ่ครับ อ๋อ ขึ้นบ่ฮอดดอกครับ เมื่อยอยู่ช่วงนี้ลอย หินรถไฟ โอ้ สวัสดีครับ คนเบิ่งหกคน
จักคนละ
หกคน ของดาราของช่องดังๆ เขาพึบลงมาเป็นพัน <laughs> เอา อันนี้ค่อยเป็นค่อยไปครับพ่อแม่พี่น้อง เฮ็ดช่องนะครับ เพื่อสิผ่านกฎก็ยากพอแฮงนะครับ เฮ็ดให้คนเบิ่งอีกแฮ่งยากเข้าไปอีกครับพี่น้อง นี่ครับ ว่าจะมาบรรยายนะครับ เห็นคนบ่ บ่เห็นครับ ว่าให้พี่น้องเห็นกันว่าเขาเจ้าเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังอยู่นะครับ นี่ นี่นะครับ สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 5 นะครับ บึงกาฬ บริคำไซนะครับ พี่น้องเห็น เหลียวเห็นบ่ อันเส้นขาวๆ ครับ สามเส้นนะครับ พี่น้องนี่ อันนะครับ เพิ่นขึงออกไป ขึงออกไปพุ้นแหละครับ จนเทมาจอดกันพุ้นแหละครับ สวัสดี 11 คนเบิ่งครับพี่น้อง
โอ้
ตอนนี้ผมนั่งอยู่
ฮ่มไม้
ฮ่มไม้ ฮ่มไม้นะครับ พาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งอัน สะพานมิตรภาพไทยลาวนะ เพิ่นเฮ็ดนะครับ พี่น้องนะ เห็นบ่ รถ เห็น เครนเพิ่นจะเห็น เครนเพิ่นจะเอาใส่ทุกต้นเลยครับนะ เครน เสาต้นหนึ่งก็มีเครนตัวหนึ่งครับ ตัวนี้ก็มีอีกเครนตัวหนึ่งครับนะ อันนี้บริษัทใดผมก็บ่แน่ใจนะครับ แต่ว่าเบิ่งภาพไปแล้วพ่อแม่พี่น้อง โอ้ อาจเห็นบ่ ต้นไม้ต้นนั้น ตายแล้ว อันนี้คือมือนางกวัก อยู่ฝั่งลาวครับพี่น้อง มาไกลๆ นะครับ โอ้ย น้ำโขงไหลไป เบิ่งนะครับพี่น้องนี่ พุ้น เสาอยู่ฝั่ง สปป. ลาวก็ได้ เห็นบ่ครับพี่น้อง เป็นภาพสั้นๆ วาดหนึ่งครับพี่น้อง คนเบิ่งสิตาลายนะ พาไปเบิ่งตรงถนนแน่ครับ ถนนที่เพิ่นอัดบดอยู่บ่ครับ เดี๋ยวผมถ่ายไว้แล้วครับ เดี๋ยวผมสิไปเฮ็ดคลิปลงเอาครับ แต่ตอนนี้ผมบรรยากาศมันเย็นดีครับ ผมมานั่งให้พ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งกัน สะพานมิตรภาพที่เพิ่นกำลังเฮ็ดนะครับ ได้เห็นนำกันนะครับ ปกติน่าจะมีคนนะครับ ผมมามันคนหลายอยู่ครับ ที่เขาเจ้าเฮ็ดงานอยู่ เพราะว่ามามื้อนี้เห็นเขาเจ้าเฮ็ดเต็มอยู่พุ้นครับ ข้างนอกครับ ทางหลักครับ เส้นทางที่ไปหนองคายครับ หรือว่าเขาเจ้าเอิ้นว่าเส้นทางหมายเลข 212 ครับ เห็นเพิ่นเฮ็ดอัดบดอยู่หั่นเต็มแล้วครับคน แต่ช่วงนี้มานี่บ่เห็นครับนี่ ผมมาช่วงนั้นเห็นว่าครับ คนย่างไปไต่ไปไต่มาอยู่ครับนี่ แต่ได้ยินเสียงเคาะปึ้งๆ ปังๆ ทางฝั่งลาวอยู่ครับ สวัสดีครับ บ่าวบึงกาฬ ผมก็บ่มั่นใจว่าสิแล้วเร็วบ่ครับ เพราะว่าปีหน้านี่เพิ่นว่าได้เปิดใช้ เขยลาวนะครับ บ่าวแก้วว่าจะขึ้นมาบ้านเพิ่นอยู่ครับ บ้านกล้วยนี่ วันที่ 10 เดี๋ยวถ้าผมบ่ยากผมสิข้ามไปเล่นนำเพิ่นครับ นะครับ ผมจะขึ้นไปเบิ่งภูนี่นะครับนี่ ขึ้นไปเบิ่งภูนี่ เขาเอิ้นภูหยังบ่ นี่ครับนี่ น่าจะภูเขาควาย น่าจะบ่มั่นใจครับนี่ โอ้ ภาพอยากสั่นนะครับ ครับพี่น้องมานั่งเล่นอยู่ชายหาดนี่ โอ้ เห็นสลิงขึ้นมาแล้วสามเส้น น่าจะเป็นการจ่องให้มันบาลานซ์กันนะครับนี่ โอ้โห เอาพี่น้อง ตอนที่ผมถ่ายไลฟ์สดอยู่ช่วงกลางแม่น้ำโขงนะครับ พี่น้องอยากเห็นช่วงไหนครับ คอมเมนต์มา เดี๋ยวผมถ่ายได้ผมก็สิถ่าย เพราะว่าขี่รถหวดยาวมาประมาณ 63 บ่
64
64 หลักครับ มาแต่บ้านผม ซูมไปใกล้ๆ ซูมไปไสครับ ซูมไปเบิ่งสาวลาวเนาะ โอ้ ซูมไปเบิ่งสาวลาว บ่เห็นแล้วครับสาวลาว
ฮะ
โอ้ ภาพอยากสั่นครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะตัดลงคลิปอีกอยู่ครับ
ยัง กูอยู่บึงกาฬพี้
นะ พ่อแม่พี่น้อง เย็นดีครับ มาอยู่นี่
เอา เฮ็ดงานก่อน
มานี่ก็จะมีเรืออยู่สามลำครับนี่ มีเครื่องอยู่สองเครื่องครับ แต่ขี่บ่ได้ครับ <laughs> พี่น้อง เป็นเรือเพิ่น นะครับ ไผรู้นะครับ นี่ขี่ไปได้ฮอดไสครับ ฮอดกลางหั่นบ่ครับ หรือว่าขี่ไปฮอดฝั่งลาวพุ้นได้ ไผรู้นะครับ คอมเมนต์เข้ามานะครับ เข้ามาเล่นนำกันนะครับพี่น้อง เครนทุกตัวครับ จะบ่มีการเคลื่อนไหวนะครับ เพราะว่าน่าจะมื้อนี้มื้อค่ำนะ
โอ้ ปลาไหม ปอกใหญ่
โอ้ ปลาบ่อนครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มื้อค่ำ น่าจะหยุดเฮ็ดงานบ่
บ้า มื้อค่ำมื้อนี้แม่นเด้ แม่นบ่
มื้อนี้มื้อค่ำ
แม่นบ่
คนไทยเขาน่าจะหยุด หรือว่าพวกพม่าเขาเจ้าจะเฮ็ดต่อไปเรื่อยๆ เอ้า พ่อแม่พี่น้อง ได้เห็นนำกันอยู่กลางแม่น้ำโขงเลยนี่ เบิ่งดูครับ อันขาวๆ นั่นแม่นหยังครับ เส้นขาวๆ ฮะ นั่นๆๆ มัดใส่หัวเสาหั่น ทางใต้ก็จ่องนี่ไว้ครับนี่
ทางร้าน
<laughs> นี่จะเป็นสำเนียงของผมเองเลยครับ คันผมเว้าไทยหรือว่าภาษากลางมันบ่ถนัดครับพี่น้อง เอาแบบเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวเลยครับนี่ เอาครับพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งส่ำนี้กะ ผมจะขอจบไลฟ์ลงส่ำนี้นะครับ เพราะว่าก็บ่มีหยังเป็นตาเบิ่งคือว่าแหล้วเนาะพี่น้องเนาะ ถ่ายไปถ่ายมาก็ภาพสั่น อ่ะ พี่น้อง เจอกันไลฟ์หน้าครับ สำหรับไลฟ์นี้ ขอให้โชคดี อยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคนนะครับ ร่ำๆ รวยๆ อย่าเจ็บอย่าจนกันทุกคนนะครับ พี่น้องครับ สบายดี
โพดกากบาท